เอาสรุปจะกินไม่กิน เฮ้ยเฮ้ย เยอะเลยแหละอ้าวสิเอาถอน
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปลุยคลองท่าลาดเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ออกครับ เพราะว่าเหมือนถ้าฝนมันจะตกนะครับ ก็เลยไม่เอาออกเลย หมายนี้ก็เคยทำคลิปบ่อยครั้งครับ ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยหมายนี้เพราะมันนั่งสบายครับ หน้าน้ำมา มันก็จะพอตกได้อยู่นะครับ นั่งสบายจริงนะครับหมายนี้ ก็เลยชอบมานั่งครับ มันร่มครับ ร่มเย็นสบายครับ ดูดิครับ ฝนฟ้า มามืดเลยครับเลยต้องเอารถยนต์ออกเลยครับ จอดติดไฟแดงครับเฮ้ยวันอาทิตย์ด้วยครับไม่รู้ว่าจะมีคนตกเปล่าครับ ภาวนาอย่ามีคนเข้าไปตกนะครับ ตั้งใจ จะไปตกปลาหน่อยเถอะ เพราะหมายนี้มันนั่งได้เต็มที่2คนนะครับถ้าเกิดคนมาตีเบ็ดหลังครับตีตะกร้อหน้าดินก็คือจบนะครับอยู่ไม่สามารถนั่งตกได้เลย ต้อง ลองดูครับเข้าไปดูหน่อย เจอหรือเปล่า รถเยอะจริงๆครับวันนี้ รถเยอะมาก ขอไปถึงหน้าหมายก่อนแล้วกันนะครับ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ถึงหมายแล้วนะครับ เอาของลงก่อนนะครับ วันนี้ว่าจะไม่เอาเก้าอี้ จะสะพายเก้าอี้ไปดีไหมเนี่ยนั่งกับพื้นดีกว่า เพราะว่าหมายนี้นั่งสบายนะครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรไม่ต้องถืออุปกรณ์ไปเยอะแยะ ฝนคงไม่ตกหรอกมั้ง ตกหรือเปล่า มาประจำครับหมายนี้ จะมาแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ หมายนี้ วันธรรมดาผมไม่ค่อยมาครับ <coughs> หมายมันนั่งสบายดีครับ ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ
มาครับ วันนี้สบายๆหน่อยนะครับไม่ต้องเอาเก้าอี้มาครับ นั่งกับปูนนี่นะครับแท่นเสาปูน หมายสบายแล้วครับ วันนี้ก็ตกในระยะ36นะครับ น้ำค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมบอกเลยว่าแรง ผมจะใช้เป็นไม้ตายแบ่งตะกั่ว3ชั้นนะครับ เป็น3ชั้นสายเมนที่ใช้ก็10 ปอนด์นะครับสายหน้า8 ปอนด์ตะขอ 0.8 เหมือนกันนะครับทั้ง2ตะขอเลย เหยื่อก็จะเป็นแค่ขนมปังไผ่เขียวครับแล้วก็ขนมปังฟาร์มเฮาส์ เป็นตัวเกี่ยวชิ้นนะครับ คอยปรับเปลี่ยนตามหน้างานเนาะ อีกอย่างครับหมายนี้ถ้าโดนของใหญ่คือ ไม่สามารถทิ้งคันได้นะครับต้องงัดสู้ออกอย่างเดียวนะครับหมายนี้ งัดสู้ออกอย่างเดียวนะครับหมายนี้ วันนี้เราก็มีซุมทุ่นเหมือนเดิมนะครับ แบนตะกั่ว3ชั้นนะครับชิ่งผมก็ไม่ตายผมชิ่งจะใช้ประมาณแค่6 เซนเองครับ เท่ากันนะครับ6 เซนนี่คือเท่ากันเลย นะ อากาศดีครับวันนี้ ลมเย็นสบายด้วยครับ ชิวๆหน่อยครับ ขอชิวๆหน่อยนะวันนี้ มีอาการปลาใหญ่สักทีนึงก็ จะงามนะครับขอให้ไซส์โล2 โลก็ได้ครับ ได้งัดได้สู้หน่อยนะครับ นี่นะครับระยะ36ทุ่นเป็นทุ่นหนามจี้นะครับแต่เป็นทุ่นที่กินตะกั่วนะครับ พอดีผมได้สั่งทำเอาไว้นะครับ ไปลุยกันเลยครับ36กับงานหนามจี้นะครับไม้ตายแบ่งตะกั่ว3ชั้น มา เดี๋ยวมาซูมทุ่นกันด้วยครับ มันเกี่ยวสายเซฟครับ ท่าตอดนะครับ แรงเกินแล้วกินไม่ได้เหรอ ลมครับ ทำท่ามันจะยกใช่ไหมปลาใช่ไหม โอ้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  นี่กดยกครับเมื่อกี้ยกเลยยกเลยนี่ ยกเลยครับปลากระมังมาแล้ว งัดขึ้นเลยครับ มาแล้วครับตัวแรกก็มาแล้วตัวแรก ไซส์สวยเลยครับเนี่ย ไซส์ที่สวยมาแล้วนะครับ ตัวแรกนึกว่าจะกดครับที่ไหนถอนนะครับ พวกถอนก็โดนเหมือนกันครับ แต่ต้องดูดีๆครับตกน้ำไหลเนี่ย อาการจะดูลำบากหน่อยนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะแรง ไม่ใช่แรงธรรมดานะแรงแรงฮะ แนบขนมปังที่ตะขอนะครับ น้ำแรงครับมันต้องมีชิ้นเกี่ยวที่มันอยู่ครับปั้นเม็ดก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยอยู่หรอกครับ เพราะว่าน้ำมันแรงครับมันซัด อาหารนี่ถ้าเหนียวไม่พอนี่หลุดหมดเลยครับ แล้วเหยื่อผมมันไม่ค่อยเหนียวมากเท่าไหร่นะครับ มันก็เลย ปั้นเม็ดไม่ค่อยได้นะครับ ดูการทุ่นกันต่อนะครับ กินอีกเปล่า เอาถอนอีกแล้วครับถอนอีกแล้วครับถอนอีกแล้ว ถอนอีกแล้วครับนี่ มาติดๆกันเลยนะครับ แต้มที่สอง ถอนก็ต้องโดนครับ ลงกระชังไปเลยครับ มาติดๆกันเลย ตามมันต่อครับ แล้วก็หาอาการทุ่นไปด้วยครับ ทุ่นจ๋าอยู่นี่ครับ หืม อย่าบอกนะอุ้ย กินเลย อุ้ย เมื่อกี้ผมสวนได้นะแต่ผมฟ้าไม่ทันครับเพราะว่ามัวแต่ใช้ หาอาการทุ่นอยู่ครับ โฟกัสแต่ไม่โฟกัสครับ เอาสิ ทำไมยกอย่างนั้นน่ะ โดนแล้วครับ อะไรวะ อะไรวะตื้อๆอะไรวะตื้อๆอะไรวะตื้อๆอะไรครับ โอ้ปากกาดำครับ ปากกาดำครับ ผมว่าแล้วอะไรมันตื้อๆผมว่าแล้ว เอาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ มาสิยังไงเอายังไง น้ำกระจายเลยครับ ว่าอะไรมันตื้อๆฮะ ตัวนี้เกือบโลอยู่ครับ ช้อนก่อนช้อนก่อนช้อนก่อน เดี๋ยวหลุด ยังไงตื้อๆ เอาสิ อู้ อู้ ตื้อๆครับมาจุดตื้อๆ ยังไม่ยอมอีกเหรอ เอาสิ เอาสิ มานี่เข้าสวิงเข้าสวิงไม่ยอมเข้าอีกครับ เข้าเหอะ เรียบร้อย ไม่ใช่เกือบโลแล้วครับไซโลเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เป็นปลากระดำครับ มันซอยยิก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  โอ้ เป็นโลครับพี่นะ ตัวนี้เป็นโลครับ นี่เลยครับ งามๆอีกแล้วปลากระดำ ผมว่าแล้วอะไรมันตื้อๆ อ้าวมันกระชังไปเลย โดดลงไป โดดลงไป สุดยอดครับทุ่นซอยยีครับ ผมเห็นอยู่นะ ในกล้องก็น่าจะเห็นนะครับ หารต่อเลยครับ ขอดูการทุ่นก่อนยังไงครับพี่ทุ่นเอียงไปนู่นแล้วเอา หันเลนซูมไปหาก่อนนะครับ น้ำนะน้ำนะนี่ที่มันเอียงครับเอียงน้ำนะครับ เอายังไงเอายังไง ถอนเปล่า เฮ้ย เมื่อกี้น่าสับมากเลยครับ กด นี่ครับโดนเลยครับนี่ โอ้เป็นปลากระมังครับ ดูว่าของใหญ่อีกแล้ว กระมังครับแต่ตัวไม่ใหญ่ ดูว่าของใหญ่อีกแล้วครับ ไปลงกระชังไปครับ หาต่อครับ ขอหาอาการทุ่นก่อนนะ น้ำลงน่าจะลงเรื่อยๆครับ ปลาช่อนเหรอ เอาสิเอาสิ กินหรือเปล่ากินหรือเปล่ายึกยักยึกยักเหมือนจะถอนครับ ถอน ปลากระบอกครับยกเลยครับ เฮ้ยเรียบร้อย โอ้ย หลุดครับ ไม่น่าเลยถ้ามีสวิงมีไม่ตัก สวิงมีให้ตักไม่ตักครับ ตัวใหญ่ๆด้วยเมื่อกี้ด้วย ตัวอย่างน้อยก็3 ขีดได้นะครับ จะได้ครับ เนื้อปลากระบอกนะครับเอาไปทำลาบทำอะไรพวกเนี้ย ผมบอกเลยครับแซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ กับยังตักแล้วครับ <laughs> อุ้ยเอา เขาเด้งเฉยเลย หาอาการทุ่นดีกว่า มีการนะครับ โอ้ยไม่ทัน ทีดิ ทีสิทีสิ โอ้ถอนครับ ปลากำมังครับถอนเรียบร้อยครับ เว้ย มาอีกแต้มนะครับมาเรื่อยตอนนี้ปลา เข้าดีมากครับ นี่ ลงกระชังไปครับ งานนี้มีสนุกแน่ครับงานนี้ อะไรวะ ต่อกันครับ ต้องใส่ประการทุ่นครับ โอ้โหตรงนี้มันเป็นเงาดำนะครับมันจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อย มันจะมองลำบากหน่อย กดครับ หมดแล้วครับ นี่กำมังครับ หย่อนไปเมื่อกี้นี่เอง เมื่อกี้นี่เองครับ เป็นปลากำมัง อ้าวอย่าค้างข้างบนดิ เอ้ยลงไป โอเคครับมาต่อกันเลยนะครับ พอดีวันนี้มี <coughs> น้าท่านหนึ่งนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ไปตกหมายหนองกระทุ่มนะครับวันนี้มีน้าท่านนี้เข้ามานั่งด้วยนะครับ ดีเหมือนกันครับจะได้ไม่เหงา มีเพื่อนมานั่งครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นระยะ 4-5 นะครับตกเป็นไม้ตายนะครับแบ่งตะกั่ว3ชั้นเหมือนเดิม สายเมนก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้น้ำมันลงเรื่อยๆเลยนะครับ ลงไม่หยุดเลย นะท่านข้างๆผมก็ได้ไปประมาณสัก3ตัว4ตัวได้แล้วครับพอดีไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะครับ คือปลามันเงียบอะครับ ค่อนข้างจะเงียบเลยกินห่างครับ
ผมว่าไอ้พายน้ำที่มันขึ้นเมื่อกี้น่าจะเป็นกุ้งตัวนี้แน่เลย
พายน้ำเหรอไม่บางทีต้องมันต้องดูดีนะถ้า
ที่น้ำกระเพื่อมแรงๆเมื่อกี้
เขาเพิ่มแรงไหน
กระเพื่อมแรง
ถ้าเป็นกุ้งก็ยอมแล้วไอ้จริงให้ตัวใหญ่มากเลย ตัวมันยอมอ่ะจริง
ๆครับ
ตกได้ก็รวยอ่ะตัวนั้นอ่ะหาบเลยอ่ะ เอ้ยอะไรวะ
โดนแล้วกุ้ง
โอ้โห กำลังยกเปลี่ยนเหยื่อ <laughs> มาอีกแล้วเอาครบ
สะสมไหมพี่สะสมพลาสติกเครื่องนี้แพง
โอ้ย ว่าแล้วทำไมมันไม่กินเบ็ด
ใช่
เป็นแก้วนะครับ มันถึงไม่กินนะครับ ลองทอยไปเรื่อยก่อนนะครับถ้ามีอาการผมจะซูมทุ่นให้ชมนะครับ ตอนนี้มันนิ่งเหลือเกิน เนี่ยเม็ดปลา หารต่อครับ ปลาแม่งขึ้นดีมากเลยแต่ไม่เอาเบ็ด ไปละไปเรื่อยละ เฮ้ยอะไรวะ อุ้ย อะไรอะ
กลางอากาศ
โอ้ <laughs> ปลาอะไรวะ เห็นไหม
ใช่ ขึ้นไม่ตั้ง
กินกลางอากาศเลยอ่ะ เอาสิเอาสิเอาสรุปจะกินไม่กินเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยพอซูมไม่ได้ซูมมันกินอ่ะ
เนี่ย
อะไรวะ เมื่อกี้นะถ้าโดนปากนี่ปากขาด มัดสองมือนี่มีปากขาด พอ ผมไม่ซูมมันกินครับ พอผมซูมมันไม่กินฮะ วัดโดนเมื่อกี้นี่นะบอกเลยปากฉีกปากขาด จับสองมือวัดอ่ะจะไปเหลืออะไรอ่ะ เกี่ยวท้องโถเอ้ย เปิดกล้องไปแล้วด้วย โอ้ย ส่งท้ายครับ มาแบบเงียบๆ <laughs> เกี่ยวท้อง ส่งท้าย นี่ครับ มันหายไปนานมากนะครับปลาเนี่ย หมดเวลาแล้วนะครับ ปลากินแค่ช่วงแรกๆนะครับช่วงประมาณสัก 10 โมงถึง 11 โมงนะครับพอสายมา ก็เริ่มกินห่างครับพยายามห่างเหมือนเดิมเลยครับแบบเมื่อวานนี้เลยอาการเดียวกันเลย ห่างห่างห่างออกไปเลยครับนานๆตัวสักทีนึงจะกินทีนะครับ นะท่านข้างที่มาตกด้วยกันครับก็ห่างตัวเหมือนกันครับ ก็เลยผมว่าคุณจะพอแค่นี้แหละครับ ยังไง วันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอกาสหน้าไปหมายไหน ค่อยติดตามในรอในคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมก็จะให้ดูปลารวมนะครับ ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้สนุกอยู่เนาะวันนี้เนาะ ส่วนสปิวของร้านข้างก็พอได้วัดอยู่ครับแต่ห่างตัวมากห่างจริงครับวันนี้ห่างจริงห่างจริง มีแต่พี่เฮ่ครับ เกลื่อนเลย ผมก็ไม่รู้จะทำไงกับเฮ่ครับตัวนี้ป่วนทั้งหน้าเบ็ดทั้งฝั่งตรงข้ามป่วนหมดเลยครับ แล้วตัวนี้อย่างน้อย 20-30 โลครับ แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาแค่นี้ครับขอบคุณครับ ปลารวมของวันนี้นะครับ <coughs> พอได้สนุกเนาะ นี่จะมีไซส์ โบ้มาตัวนึงนะครับ ที่ตามหาครับ โอ้ยเอาตก นี่เลยครับ เกือบโลอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วงัดได้สู้ก็ถือว่าสนุกนะครับ แล้วก็จะมีของนายอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านหนึ่ง มาทีหลังผมนะครับแต่ก็ถือว่าได้อยู่ครับ พอได้วัดอยู่เนาะ
ได้สนุกได้สนุก
ได้สนุกอยู่นี่ตะเพียนไม่ต้องสองตัวฮะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ นี่นะครับพี่เฮ่ นี่ครับเนี่ยเกลื่อนเลยครับตอนนี้ที่ผมบอกไว้นะครับ20-30 โลนะครับนี่ ป่วนเลยครับ หน้าเบ็ดก็มาครับตอนนี้ป่วนเหยื่อผมมากครับว่าแล้วปลาไม่กินก็เพราะไอ้พวกนี้หรือเปล่าเนี่ยครับนี่ ใหญ่ไหมครับใหญ่ผมบอกเลยว่าใหญ่
ครับนี่เป็นหนึ่งใน ตัวหนึ่งนะครับยังมีอีกเดี๋ยวนะผมหาให้ดูไปไหนแล้วนี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่เดี๋ยววะ อีกตัวหนึ่งกำลังคืบคลานเข้ามานะครับ ไหนวะ นี่เจอแล้วครับนี่ ลงน้ำไปแล้ว นี่ครับคู่กันครับ ผัวเมียครับ เดี๋ยวพอมันจะเองก็เมื่อไหร่จะมาซ้ำกันนั่นแหละครับ โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายไปเจอกันครับคลิปหน้า